สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว เอกร้านแบงค์นาฬิกาครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว ตัวใหม่นะครับของ CASIO G-SHOCK นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น GM 6900 นะครับ วันนี้ตัวนี้มาพร้อมกันทั้งหมด 3 สีนะฮะ และที่สำคัญตัวนี้มีความพิเศษครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับ GM 69001 DR นะฮะ ตัวนี้อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับ ผมจำหน่ายแต่สินค้านำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากบริษัทเซ็นทรัลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาตลอดเวลาของเซ็นทรัลนะครับ เพื่อให้แสดงสินค้าว่านำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยบริษัทอะไรนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ก็จะมีรหัสรุ่น รหัสเครื่องนะครับ กล่องด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ กล่องเหลี่ยมเล็กนะครับ ทรงเตี้ยนะฮะ ประมาณนี้ครับ แกะออกมาเราก็จะเจอด้านในจะเป็นกล่องเหล็กนะครับ พร้อมกับใบ Warranty Card International นะครับ โอเค เรามาแกะกล่องเหล็กกันดูดีกว่านะครับ เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจออีกอันหนึ่งก็คือคู่มือนะครับ ตามนี้ รหัสเครื่องตัวนี้กับรหัสเครื่องตัวตรงนี้จะตรงกันเห็นไหมครับ 3230 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปต่อครับ อันนี้อย่างที่บอกว่ามาในรหัสรุ่น GM 69001DR ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบสีเงินครับ กรอบสีเงินนะฮะ เงินเงาสวยงามครับ เป็นกรอบโลหะนะฮะ สายจะเป็นสายดำด้านนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทำไมที่ต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมกล่าวไว้ว่าเป็นตัวพิเศษ ตัวนี้นะครับ ทางบริษัท CASIO Japan เนี่ย เคลมมาเลย เหมามาเลยว่า เป็นการ ออกแบบใหม่ นะครับ แต่อยู่ในรูปลักษณ์ของ DW 6900 ที่ครบรอบ 25 ปีถึงผลิตตัวนี้ออกมานะครับ เอาง่ายๆครับ 1. กรอบโลหะสแตนเลสตัวนี้ นะครับ เป็นการผลิตใหม่ขึ้นมา โดยที่ Casio ไม่เคยผลิตกรอบโลหะแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ที่จะเห็นกันก็จะส่วนใหญ่จะเป็นงาน custom นะครับ ตัวโลหะที่นำเอามา custom อ่ะก็จะเป็นพวก โรเดียมอะไรอย่างเงี้ยใส่ไปแล้วขี้เกลือก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหมองๆจะดำๆกันไป แต่อันเนี้ย เป็น stainless steel นะครับ กรอบตัวนี้เป็น stainless steel ปุ่มก็น่าจะเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ ปุ่มกดไฟตัวนี้ นะฮะประมาณนี้ 2นะครับ การออกแบบตัวถังด้านในนะครับ ใหม่หมดนะครับ นี่ เพื่อรองรับกับ กรอบสแตนเลสตัวนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ นะ ขอแกะเลยดีกว่า ขอแกะเลยดีกว่า ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ นี่ ตัวถังตัวนี้ นี่เห็นไหมมันมีบ่ารองรับกรอบตัวนี้ ให้เป็นรูปลักษณ์ใหม่นะครับ และสาย ที่มากับ ตัวเรือนรุ่นนี้ก็เป็นสายรุ่นใหม่นะครับ คือ spring bar ถอดได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีร่อง นะฮะ ตัวนี้เป็นสายรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ ดูกันชัดๆอีกทีนะฮะ นี่ GM 6900 นะครับ ที่ทำตัวนี้ออกมาเพราะว่า ตัว DW 6900 ครบรอบ 25 ปีในการผลิตครั้งแรกนะฮะ ตัวนี้ สวยงามครับ สวยงามจริงๆ ดูกันนะครับ โอเค นี่นะฮะ ประมาณนี้เลย นะครับ โอเค ครับ ต่อด้วยตัวนี้ฮะ ต่อกันด้วยตัว GM 6900B-4DR นะครับ ตัวนี้ ขอโทษครับ แกะเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ warranty card อยู่ด้านในนะครับ แกะกล่องปึ๊บ คู่มือ นะฮะ และก็ตัวเรือนนาฬิกานะครับ ปื๊ด นี่เลย ตัวนี้ มาในกรอบสแตนเลสรมดำเห็นไหมฮะ รมดำนะครับ เงาวิ่งเลยนะครับ ด้านในหน้าปัดเป็น สีแดงนะครับ สีแดง สีแดงสวยงาม ปุ่มกด สายจะมาด้วยสายเจลลี่สีแดงนะครับ ขอแกะนะครับ สายเจลลี่สีแดง แบบ สดๆนะครับ แดงสด นะครับ เจลลี่สีแดงอย่างนี้เลย สวยงามครับ นะครับ มาพร้อมสติกเกอร์วอยติดมาอย่างนี้เลยนะครับ ของ CMG โอเค นี่ประมาณนี้ กรอบเนี่ย ผมการันตีได้เลยว่าโคตรสวยครับ ต้องบอกว่าโคตรสวยนะฮะ กับ ใครที่เคยเจองาน custom มา เห็นงาน custom มาแล้วจะรู้เลยครับว่า ตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสที่มีน้ำหนักมากนะครับ ให้น้ำหนักที่ดีเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพของงาน โอ้โห ไร้ที่ตินะครับ ตัวเนี้ย Casio แบบ เปิดตัวมาเอาใจแฟน custom โดยเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็ ชาว streetwear นะฮะตัวนี้ นี่ ขอกดไฟดูหน่อย นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับ GM 6900B-4A นะครับ ประมาณนี้ แล้วมาต่อกันด้วยตัวนี้ครับ GM 6900G 9DR นะฮะ แกะกล่องกันเลย นี่ warranty card ก็หล่นมาเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย นี่นะฮะ กล่องด้านในเป็นแบบนี้กล่องเหล็กเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมคู่มือนะฮะ ตัวนี้มาในรหัสสี 9DR นะครับ ก็คือสีทองนั่นเอง <coughs> นะฮะเป็นสีทองกรอบเป็นสีทอง ชุบทองมาเลย สวยอลังการครับ ไหม วิงวิงครับวิงวิงครับ หน้าจอก็สีทองนะฮะเห็นไหมฮะ สอง ประมาณนี้นะครับ ความสวยมันอยู่ตรงนี้แหละครับมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะฮะมนต์เสน่ห์ของ G-Shock ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสายด้านนะครับ ทำด้าน สวยงามนี่ที่ล็อกสายนะครับก็เป็นสีทอง นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับดูเป็นแบบนี้นี่ นะฮะ ประมาณนี้ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ ชอบใจรบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยและติดตาม สินค้าใหม่ ได้อีกหนึ่งช่องทางคือ ร้านแบงค์นาฬิกานะครับพิมพ์บน Facebook ได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยแบงค์นาฬิกาครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ